เขาบอกคนราศีกันนะฮะเดี๋ยวดวงจะหมดตัวเพราะคนที่เรารักนะครับตอนดาวราหูย้ายนะฮะฟังดูน่ากลัวมากนะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าคนราศีกันนะครับเดี๋ยวพอหลังวันที่สิบเจ็ดตุลานะฮะดาวราหูเขาจะย้ายไปอยู่เล็งคนราศีกันนะครับซึ่งนะครับด้วยตำราแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเป็นดวงแตกหรือดวงพินทุบาทนะครับเป็นดวงเสียนะฮะโดยเฉพาะเรื่องคู่ครองคนรักนะครับ โอเคนะฮะมาผมจะพูดถึงว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าเดี๋ยวดาวราหูก็จะย้ายนะครับมีคนบอกว่าเมื่อราหูเล็งดวงชะตาของใครนะครับดวงจะหมดเนื้อหมดตัวจากคนที่ตัวเองรักนะครับหรือว่าคนคนที่ตัวเองเคยรักนะฮะก็ได้นะครับหรือว่าดวงคู่เสียนะครับดวงเลิกลาหย่าร้างนะครับซึ่งตอนนี้คนราศีกันจิตตกหมดแล้วนะฮะฟัง อะไรมาแล้วก็รู้สึกว่าเครียดนะครับรวมถึงบางทีก็อาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันจะมันจะไหวหรือเปล่าอะไรนะครับต้องบอกให้ฟังฮะคนราศีกันนะครับ ดาวราหูนะฮะก่อนหน้านั้นนะครับ สิบแปดเดือนที่ผ่านมานะฮะเขาอยู่ดาวราหูนะฮะเขาอยู่ในราศีเมษนะครับคนราศีตุลเขาเจอดาวราหูเล็งนะครับมาสิบแปดเดือนแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวสิบเจ็ดเดือนตุลาเนี่ยเขาจะย้ายดาวราหูย้ายไปอยู่ในราศีมีนนะครับซึ่ง คนที่จะเจอเกิดผลกระทบเรื่องความรักนะครับเป็นพิเศษก็คือคนราศีกันนะครับ เขาจึงเพื่อนๆเลยบอกว่าไปฟังนะฮะหรือไปได้ยินหรือไปอ่านหรือไปอะไรก็ตามนะครับง่ายๆคือ อาจจะได้ข่าวว่าราหูเล็งเนี่ยดวงแตกนะครับแล้วก็ชีวิตคู่จะหาไม่นะครับมันคือชีวิตคู่เสียแหละนะครับ ทีนี้ครับต้องบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกลัวนะครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะดาวราหูนะครับแต่ละคนเนี่ยดาวราหูเนี่ยให้คุณให้โทษแตกต่างกันนะไม่ใช่ว่าทุกคนเจอราหูเล็งต้องเลิกลาหย่าร้างกันหมดเลยไม่ฮะมันไม่มีแพทเทิร์นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสเล็งนะฮะหรือพฤหัสทับชีวิตจะดีนะฮะอ่าทุกคนก็ต้องดีหมดไม่ครับเราอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าเนี่ยเดี๋ยวดาวพฤหัสโคจรสัมพันธ์ดีแล้วชีวิตจะดีขึ้นแต่บางคนก็โอ้โหไม่เห็นดีเลยนะครับส่วนบางคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวดาวราหูโคจรเล็งนะฮะชีวิตคู่จะแย่แล้วนะครับบางคนเขาก็ไม่ไม่มีมันไม่มีอะไรเลยก็มีนะฮะหรือว่าบางทีเขาก็เกิดเรื่องดีๆก็มีนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขาต้องดูพื้นดวงเดิมของเราด้วยก็คือวันเดือนปีเกิดหรือว่าเวลาที่เราเกิดนะฮะเขาเรียกว่าเวลาตกฟากเลยนะครับเวลาที่เราเกิดมาแล้วก็ผูกดวงครับวันเกิดวันเดือนปีเวลานี้นะครับโอเคแล้วพอผูกดวงนะฮะมามันก็เป็นดวงเฉพาะคนถูกไหมฮะเพราะคนเราไม่ได้เกิดวันเดือนปีเวลาเดียวกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยถ้าพื้นดวงของใครนะครับ ดวงความรักเข้มแข็งแข็งแรงดีแล้วเต็มที่แล้วนะฮะ ดาวราหูนะฮะจะมาทับมะเร็งอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะมีเหมือนมีเกราะคุ้มครองนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราลองนึกถึงนะครับพอเราเกิดมาเนี่ยดวงเราเหมือนกับเป็นดวง นักกีฬานะฮะความเข้มแข็งซุปยุสุกอย่างนะฮะว่าร่างกายมันแข็งแรงนะฮะประมาณประมาณนี้เลย แล้วพอ ผ่านไปสามปีสิบปีนะครับวันหนึ่งนะฮะเจอดาวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยดีนะครับอ่าเข้ามา แน่นอนว่าดวงสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่แรกแล้วนะครับ เจอโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเข้มแข็งแข็งแรงอาจจะป่วยนิดป่วยหน่อยนะครับแต่กับบางคนนะฮะดวงเกิดมาขี้โรคนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเลยนะฮะนึกออกไหมพอเราอาจจะมองเห็นนะ แล้วปรากฏว่า วันดีคืนดีนะฮะเกิดเหตุนะครับดาวสัมพันธ์เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายจะป่วยไข้ไม่สบายคนที่แบบ ร่างกายอ่อนแอนะครับหรือบางคนเรียกขี้โรคอะไรก็ตามนะฮะพอเจอดาวแบบสุขภาพร่างกายไม่ดีเขาทรุดเลยนะ นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นแปลว่า คนราศีกันครับอย่าเพิ่งกลัวเพราะว่าดาวราหูด้วยนะฮะที่จะโคจรเล็งคุณเนี่ย มันอาจจะมากระทบนะครับเรื่องของความรักคุณได้บ้างนะฮะแต่ว่าถ้าพื้นดวงของเราเองนะครับมันไม่ได้เสียหายในเรื่องความรักเลยครับมันอาจจะเข้มแข็งแข็งแรงดีอยู่ด้วยหรือว่าอาจจะกลางๆก็ได้นะฮะ มันก็จะกลายเป็นอาจจะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่กระจกกระแจก บ่อยหน่อยนะครับพอแง่แมงงอนเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ทำให้เป็นเรื่องอะไรคือบ้างแค่นี้มันคือมีปัญหาแค่นี้เอง ฉะนั้นอย่าไปกลัวนะครับ มันจะเหมือนกับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยฮะว่าเออถ้าดวงคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะฮะดาวราหูเล็งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แค่ขุ่นเคืองใจสักช่วงเวลาหนึ่งแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นอย่าไปตื่นตระหนกนะฮะมีคนบอกว่าจะหมดตัวนะฮะเพราะคู่เลยนะครับถามว่าไปดูดวงรายคนมาหรือเปล่าไม่ใช่ดูเพราะว่า อ่านหนังสือตำราเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้นะฮะถ้าคุณจะ มองว่าชีวิตคุณจะย่ำแย่ขนาดนั้นเนี่ยคุณต้องไปดูดวงเฉพาะคนนะครับอย่าเพิ่งโทษตัวเองและอย่าเพิ่งกลัวว่าราหูมาชีวิตจะหาไม่ คู่ครองจะแยกจาก หรือคู่ครองจะทำให้เราหมดเนื้อหมดตัวนะครับถามว่ามันมีแบบนี้ไหมมันก็มีนะฮะแต่ว่ามันก็ต้องดูดวงเฉพาะคนนะครับเหมือนกับคุณป่วยไม่สบายนึกออกไหมฮะรู้สึกว่าปวดหัวนะครับแล้วก็มีอาการหนึ่ง สอง สาม สี่ในร่างกายนะฮะแล้วคุณไปเปิดตำราอย่างเดียว แล้วคุณก็อนุมานว่าคุณเป็นมะเร็งอ่าไม่ถูกละหรือว่าอยู่ๆอ่านไปอ่านมาแล้วบอกคุณเป็นเนื้องอกนะครับอ่านไปเฉยๆนะฮะว่าข้อที่หนึ่งปวดตรงนี้ข้อที่สองมีอาการอย่างนี้นะครับแล้วเราวินิจฉัยโรคเองอันนี้ไม่ถูกต้องนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าคุณจะรู้สึกว่าอยากรู้ว่าร่างกายจริงๆเป็นยังไงเองนะฮะคุณก็ต้องไปหาคุณหมอถูกไหมฮะให้ท่านสแกนให้ท่านดูแลนะครับแล้วก็ให้ท่านตรวจเช็คนะฮะแล้วถึงจะได้ คำพยากรณ์หรือคำวินิจฉัยที่แท้จริงนะฮะฉันบอกอย่าเพิ่งกลัวนะครับคนราศีกันนะตอนนี้ตื่นตระหนกตกใจโลลานกันเยอะมากนะฮะเขียนมาหาผมว่าโอ้โหแย่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วนะฮะก็มีแบบนี้เลยก็มีนะครับบอกว่าตอนนี้ก็แย่อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ไม่อยากที่จะเจออะไรหนักกว่านี้แล้วนะครับราหูมะเร็ง มันจะทำให้ชีวิตมันหนักกว่านี้เขารับไม่ไหวแล้วนะครับเขาไม่อยากผ่านไปจนถึงวันที่ราหูจะย้ายสิบเจ็ดตุลานี้เลยนะครับเขาเขียนมาแบบนี้แบบนี้เลยนะซึ่งเราอ่านดูนะครับไม่ใช่ว่าเราก็อยากปลอบใจครับแต่ผมมองว่ามันมีอีกหลายเงื่อนไขนะครับที่จะทำให้มันเป็นแบบนั้นซึ่งมันมีเงื่อนไขที่มันยากเหมือนกันนะครับกว่าจะชีวิตจะหาไม่คู่ครองจะแยกจากนะครับมันจะมีรายละเอียดที่ลงดีเทลเยอะกว่านี้เยอะนะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัวนะฮะ คนราศีตุลเขาเพิ่งราหูเล็ง แล้วชีวิตคู่ก็ยังอยู่อีกเยอะมากนะครับหลายคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งโอเคมีเรื่องมีราวกันจริงๆแต่ก็ไม่ได้เลิกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวราหูจะย้ายแล้วนะครับเขาก็จะพ้นเคราะห์นะครับเรื่องความรักนะฮะ นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกลัวนะครับยังยังรวมถึงเพื่อนๆราศีอื่นนะครับ ที่บางคนบอกว่าโอเคคนราศีกุมราหูจะค้นทรัพย์แล้วนะราหูเข้ามาอยู่รอบนี้เป็นราหูค้นทรัพย์เงินจะหมดตัวจะล้มละลายครับก็อย่าเพิ่งกลัวนะฮะเพราะว่ามันต้องดูดวงรายคนนะฮะแล้วก็มันก็ต้องมีรายละเอียดอะไรที่นอกเหนือนะยากเขาเรียกว่าเยอะกว่านั้นในการที่ตรวจดวงชะตานะครับโอเคนะอย่าเพิ่งไปดูแค่คลิปอย่างเดียวแล้วกลัวที่สุดแล้วก็ไม่อยากผ่านชีวิตไปถึงวันนั้นอันนี้นะครับไม่ได้นะแล้วก็อย่าเพิ่งเรียกว่า ตื่นตระหนกนะครับจนบางทีบางคนนะฮะตอนเนี้ยเขามองแฟนเขาจะเลิกเขาจะเลิกกับแฟนแล้วนะเพราะว่าเขาเครียดนะฮะแล้วแฟนเขาก็เครียดมากนะฮะกลายเป็นทั้งคู่ชอบดูดวงแล้วก็จิตตกเพราะการดูดวงก็เยอะนะครับโอเคนะคนราศีกัน ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกลัวนะครับถ้าคุณกลัวจริงๆคุณไปดูดวงเฉพาะคนมันอาจจะมีเงื่อนไขนะครับอะไรที่มากกว่านั้นที่ทำให้ชีวิตคุณรอดได้นะครับผมยกตัวอย่างให้นะมันจะมีเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับราหูเล็งเนี่ยบางคนเขาช่วงดังกล่าวนะครับแฟนงานยุ่งอีกคนก็งานยุ่งไม่ค่อยได้พบเจอกันเลยนะฮะมันก็เป็นแบบนี้ได้นะครับหรือสองนะฮะแฟนช่วงนะครับเดินทางไปต่างประเทศเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่คนละที่ถูกย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรนะฮะมันก็เป็นเรื่องของการแก้เคล็ดโดยที่มีเพราะว่าจำยอมเราจำเป็นถูกไหมฮะแล้วก็บางคนนะครับราหูเล็งนะฮะแฟนป่วยไข้ไม่สบายโอ้โหยิ่งรักกันดีอยู่นะฮะดูแลประคบประหงมกันดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่ามีความห่วงกังวลเรื่องแฟนนะครับก็มีนะฮะยังรวมถึงนะครับในเรื่องของราหูเล็งนะฮะเป็นเรื่องของจากไม่มีคู่ก็มีคู่เลยก็มีนะครับหรือจากโสดอยู่นะฮะมีคู่อาจจะมีคู่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะฮะเพราะว่าดาวราหูมันก็เป็นอีกหนึ่งนัยยะในเรื่องของคนต่างชาติต่างภาษานะครับมันก็จะมีชาวต่างชาติเข้ามานะครับก็โอเคก็ได้นะฮะราหูเล็งอีกอย่างนะ คือคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะแล้วก็เลิกลาหย่าร้างเรียกว่าพ่อม่ายแม่ม่ายนะฮะจะเข้ามานะครับมันก็ทายไปด้วยได้นะฮะหรือถ้าสมมติว่าเรามีคู่มีแฟนนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะครับโอเคอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตคู่สั่นคลอนนะฮะเราก็รู้แบบนี้นะครับเราก็พยายามจับมือกันดีๆนะฮะแล้วก็ป้องกันกันเองได้ฉะนั้นเห็นไหมฮะมันมีเงื่อนไขอีกหลายคำพยากรณ์ที่ดาวราหูเล็งนะครับที่มันจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณกลัวว่าชีวิตคู่มันจะแยกจาก ด้วยการที่อาจจะไปอ่านหรือว่าฟังใครที่ไหนมาครับอย่าเพิ่งแล้วก็บอกว่าชีวิตคู่มันไม่ไม่มันจบแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นนะฮะโอเคนะ ก็อยากให้ เข้าใจแล้วก็อย่าให้ตื่นกลัวแล้วก็มีสติดีๆฮะ ทุกอย่างอยู่ในมือเรานะฮะชีวิตเรานะฮะชีวิตคู่ของเราด้วยนะฮะถ้าเรายังรักแฟนกันดีอยู่นะฮะยังไงมันก็แยกจากกันยากเพราะว่ามันจะพร้อมจะเข้าใจพร้อมจะให้อภัยพร้อมจะเมตตากันหรือว่าเราอาจจะรักเขามากกว่านะฮะแล้วเขาอาจจะกลางๆโอเคเราก็มีวิธีจะ control ชีวิตคู่ในระหว่างนี้ได้นะครับมันยังไม่เกิดอย่าเพิ่งกลัวนะทุกอย่างแก้ไขได้หมดนะฮะโอเคเนาะ ไปแล้วฮะโชคดีความสุขครับขอให้ชีวิตคู่อยู่กันยาวๆนะแล้วก็ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับมันจะมีหนทางของมันเองนะฮะก็อย่าไปตื่นกลัวเนาะเชื่อมือตัวเองครับสวัสดีครับ